มาครับพี่น้องมื้อนี้ ทอดหมูแบบเรือนงานครับพี่น้อง พร้อมกับตำบักหุ่งนี่แหละ แม่นเลยถูกสูตรแล้วมาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องบ้องไม้สุขุสุขคนค่ะ มาพอกันอีกเลยจะพี่น้องกับแซบนัวครัวนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องค่ะกินข้าวค่ะ
โอ้ยร้อนกว่าลูกค้า
<laughs> จ้า
ว้าว
จ้า
อุ่นข้าวเย็นเลย
อืมแซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
พ่อใหญ่เลินครับพี่น้องผู้บ่รู้จักสิว่าเป็นบ้านำกัน
อ๋อเมื่อยเป็นบ้า
บ่แม่น เพิ่นสิว่าเป็นบ้าร้องนำกัน
เอามาบอกเลย
เลามักย่างกายไปนี่เลาสิไปนาเลา เลาก็สิร้องใส่จั่งซี้ประจำครับพี่น้อง
มันก็ลองตอบแล้ว
อืม บ่ซั้นเลาบ่ไปเลาบ่เซา
อืมแบบ
อืม
นี่ล่ะพี่น้อง เรือนงาน
อืม
อืม
แล้ว
คัก ฮ้วย
อืม
ว่ามันไปบัดใดมาทางนี้ล่ะ แล้วล่ะบ่รถ
จ้า
เอ้า คือบ่มีไผบ่ได้ปิดประตูหลังบ้านให้แหน่เนาะ
อืม
อืม อืม เปรี้ยวๆเลยตัวมันนี่
อืม ตรงนี้แหละอร่อย
แซ่บอยู่
อืม
แต่ว่าหลายอย่างจ้ะ
ไม่ได้กินโดนเราก็เลยว่า บ่ดีเมื่อเช้านี้บ่คิดอยากหยังพี่น้อง เพิ่นเนี่ยว่าเออเฮ็ดอันนี้เพื่อว่าสิทอดเออพอดีล่ะอยากกินมัน
อืม
นี่บ่อยากเลย
ผมก็พากันได้ เราก็ได้หันใจตอนนี้ล่ะครับพี่น้อง แต่เช้า
อืม
เอาเสียงเบรกรถ
เบิ่งเด้อมาลุ้นกันเนาะ
อืมครับ
ข้อยฟ้าวกินก่อนดอก
อืม
เอาเลย
ลูกคนละครึ่งพี่น้อง
เดี๋ยว แก้วน้ำตั้งไว้ดู อืม อืม
มื้อวานเนี่ยมื้อแลงผู้หนึ่งแล่นเติมของผู้หนึ่ง กินแต่เคาน์เตอร์ตลอด
ช่วงแลงมันจัง
เขาเจ้าเคยมาช่วงเช้าแล้วมันอั่งเขาเจ้าไปช่วงแลงบัดนี้
อืม
อั่งหนักกว่าเก่า
อืม ช่วงแรก เจอ ปะทะกับวัยรุ่นเด้พี่น้อง
อืม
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 อิหยังอะ
แมงภู
แบบหลอดตา
มาเยอะมาเยอะ
มันต่อเทิงแมงภู่
บ่เหลือ อืม
ตอดเนาะคันคือหยังนี่มันตอด
โอ้ย อย่าว่าคันเถาะเว้ย
บ่แม่นมันมันบวมแล้วมันคันคือหยัง
อ๋อ
นี่ไอ้นัด อืม เจ้า ทิพย์น้ำมากกิน นึ่งข้าวเย็นด้วย มันหนุ่ม เขาหนึ่งเขาใช้ไม่ไหมหนึ่งเขาแหละมาหมักถึงมันแข็ง
หือ
สามรอบแล้วเนี่ย
ตามดอกมันหนุ่มอยู่
อืม
มีค่ะ
นี่ครับ
คนละครึ่งด้วย อืม
อืม
อะไรนะแม่ จ้าจ้าคนละครึ่ง
อะไรคะ
มาครับพี่น้องต่อครับผม
ไม่ใช่เหรอ
แล่นกันพู้นถึงเรือนอยู่พู้น
เออ
คนละต่อ
ขาเขาพี่น้องโอ้
อิ่มแล้วล่ะเอ้าเว้าซื่อซะเถาะ
หมดวุ่นวาย
เว้าซื่อโลด
อิ่ม ผู้ได้เฮ็ดบวกเลยนะ
อยาก
บวกข้อยนี่ล่ะ
อืม
เสียงเด็กน้อยเล่นของเล่นเด้อพี่น้อง กะล่องก่องแก่งอยู่
บอกให้ไปเรียนวัดก็ว่าไป
อืม มื้อนี้มีออเดอร์อยู่บ่
อืม ปิดโปรโมชั่นแล้วค่ะ
มีโปรโมชันแต่บ่ได้ปิดการขายเด้อพี่น้อง ขายคือเก่าเด้อ สั่งแหน่
อืม เรามันพุ่งออกว่ะ
อุตส่าห์ผมลงทุนซื้อเครื่องปริ้นใหม่พี่น้อง
อืม
เครื่องปริ้นน้อยใหม่ เพื่อสิมาท่ารับออเดอร์พี่น้อง
ซื้อบ่
อืม เครื่องปริ้นหมีน้อย อืม อือ
อยากเรียนเจ้าของ
หือ หมูมัน อั่น มันหนีบกับที่ศพ
อ่า ขอโนรินเนาะกินละอ่า
อืม
เอาแม่เพิ่นก็บอกมันมานำก่อนวันนี้
ข้าหยุ่งยากว่ะ
ว่า
บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง หมอลำจามแจ่วเบิ่งบรรยากาศในการกิน ใช้ชีวิตตอนนี้กำลังใช้สมองอยู่ว่า อืม ตั้งแต่เช้ามานี้เฮ็ดหยังแหน่วะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยขายของอย่างเดียว
กิน
อืม
เอาเคาน์เตอร์บ่ได้
เคาน์เตอร์
อืม
ชิม
ไอติมพอแล้ว
แล้วกินแบบเผือกแล้วบ่มีเผือก
คันมันเป็นไปตามระบบที่เขาวางไว้น่ะ มันน่าจะง่ายอยู่
เนาะกินเถอะ
อืม
ก็เรื่องยังเนี่ย
แล้วเรื่องคนละครึ่ง
อืม
หางเผือกมาพร้อมกันปวดหัวเลยเด้
บ่แม่น
อันนี้มันเติมเงินด้วยไง
แม่น
มันก็เลยยากหน่อย
มันเป็นไปตามระบบที่เขาวางไว้คือ เขาเติมเงินมาเอง แล้วก็มาฮอดก็จ่ายจั่งซี้นะ อันนี้ก็คือจบจั่งซี้นะ เพราะว่าคนคิดน่ะบ่แม่นคนคิดที่ คนคิด อั่น
อันนี้ชนะพระเจ้าสามตา
ระบบนี้น่ะ เขาเจ้าบ่ได้มาใช้นำเราเดะ เขาเจ้าเป็นคนคิด
ว่า เอาเอานะ
จะคิดภาพมันจะ
เป็นโลค่ะเป็นโล
โลค่ะ
อุ๊ย
ลูกร้อยแปด
อีนายอีนายอันนี้ซอดีนี่พี่น้อง อืม
ลูกร้อยแปดสิบสองร้อย สนใจสั่งไปทำบุญได้นะคะ ปลาลงใหม่ๆสดๆเลย
เขาเว้าฮอดไสแล้วว่างหั้น <chuckles>
ถ้ามันเติมเงินมาเอง ก็สิง่าย
เออ ระบบ ไอ้ ผมพูดถึงว่ามันค่อนข้างเสียเวลาญ้อนว่า อั่น ต้องมาเติมเงินให้ แล้วก็ต้องมาอธิบายให้คนเพิ่นฟังนำว่า มันต้องเป็นจั่งซี้เด้อครับ เอ้า อยู่หั้นอยู่นี่คือบ่ได้เติมจั่งซั้นจั่งซี้ คือความหมายของเพิ่นว่า เพิ่นเข้าใจมาว่ามันบ่ได้เติมเงินจั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้กับอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเติมมาเองหรือว่า
ว่า
เป็นไปตามที่เขาวางระบบไว้อะ มันสิง่ายอยู่ มันสิเร็วอยู่
อันนี้ผู้ลางคนก็บ่มี KBank เพิ่นสิไปเติมไส
อืม
เพราะมัน ยาก
ก็ยังว่าผู้ออกแบบเขาเจ้าบ่ได้ออกแบบระบบนั้น เขาเจ้าบ่ได้มาใช้นำเรา เขาเจ้าก็มีแต่คิดว่า
จะคิดว่ายืมเงินทางอื่นมาลงทุนบ้านเรา
อืม
ในเมืองไทเมืองของมี KBank บ่คิดใส่ประชาชนบ้านนอกคนเฒ่าคนแก่มันเฮ็ดบ่เป็นโอเคบ่
อืม
อืมจบเอาสิยืมอีกจักล้านบัดนี้บอกมาดูบัดนี้
ไปใช้หนี้ช่วย
อืม
นี่แหล้ว ซุมข้อยนี่แหล้ว
เก็บนำหมู่เจ้านี่ล่ะ
มาเติมมาเติมซื้อของ แล้วเบิ่งภาษีแล้วขึ้นเอาขึ้นเอาสิได้หยังล่ะบัดนี้ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้
ข้อยก็สิเซาเฮ็ด
บ่จำบ่ช่วยพี่น้องบัดนี้
อืม
นำกันบัดนี้ หลายอย่างแล้วมันปวดหัว
มีหลายร้านเดะเซาเฮ็ด
ก็สิเซาเฮ็ดอยู่นี่
บ่ไหวหรอก
บ่ไหวกับภาษี บ่ได้บ่ไหวกับลูกค้าเดะ ต้อนรับตลอด
อืม ลูกค้าบ่
แต่ว่า
เพิ่นก็บ่รู้นำเราเนาะ
มาไหวกับภาษี
ฮ้วย ไหวอยู่ก็ไหวอยู่ ไหว อืม
เอาน้ำหมูกรอบมาจ้ะ
อืม อือ คือบ่อวยไปทางพู้น
ลูกค้าประจำ
อืม มื้อนี้จั่งใดจั่งมาจ่มคนละครึ่งให้พี่น้องฟัง <laughs>
มันวุ่นวาย
ค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่ครับ เพราะว่า
เอาธรรมดาแล้วจ้ะ
ผมคิดว่าการที่จะให้เฮ็ดหยังสักอย่างนี่ บ่ว่าอยู่ดีดียื่นเอามาให้เลยเดะ เจ้าต้องบอกว่า อันนี้นะ มันเป็นซ้าย มันเป็นขวา มันเป็นหน้า มันเป็นหลัง มันแบบนี้เด้อ จั่งยื่นให้ อันอยู่ดีดียื่นให้ แล้วสุดท้ายว่า เอ้า ซ้ายขวาหน้าหลังของอันนี้มันเป็นแนวใด เช่นเดียวกัน เฉกเช่นเดียวกันกับคนละครึ่ง รู้อยู่ว่ามัน ทุกคนรู้อยู่ว่ามันคนละครึ่งแม่นบ่ การที่ใช้คนละครึ่งน่ะ วิธีการเป็นจั่งใด ตอนนี้ผ่านมาจักเฟสแล้ว
สาม
คนก็ยังใช้บ่ทันเป็นคือเก่า
ผู้หัวก็เฮ็ดก็มี
อืม
ผู้หัวก็เฮ็ดก็หลาย
ฮอด ก็สิลามไปฮอดสอนออนไลน์อยู่ สอนออนไลน์
ผู้ลางคนเดะโทรศัพท์แท้แท้ บ่ปลดล็อกหน้าจอให้อีก
อืม
ย่างไปเลือกของเลย
เบิ่ง ข้อยสิลามไปเรื่องสอนออนไลน์จักหน่อย มันเป็นการ บ่ได้พูดถึงว่าไผเดะ มันเป็นการเหมือนผลักภาระให้ ให้ครูให้นักเรียนกันเอง ถ้าครูบ่มีศักยภาพขนาดแบบว่า อ่า เฮ็ดคอม เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้เป็น ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างต่าง บ่มีความเข้าใจ หนักเลยบัดนี้ อยู่ดีดีก็มาแบบสอนออนไลน์ปึ๊บปั๊บ พื้นฐานของการสอนออนไลน์โครงสร้างมันเป็นจั่งใดยังบ่มีเลย โอ้ คลิปนี้เดือดเว้ย <laughs> หิวซะเนาะ
บ่คิวดอก ผู้ใดบ่พ้อก็บ่รู้
อืม
ปวดหัวอีหลี
เซาเว้าแล้วบัดนี้มันสิปลิว <laughs> ช่อง ช่องแซบนัวครัวยังสิปลิว
อ๋อเขามีปากมีเสียง มันจะใส่สิทธิ์กันยังบอกเขาใส่สิทธิ์เนาะ
อืม
มีเสียงแหน่จักหน่อยล่ะ
มีเสียงแหน่จักหน่อยบ่ได้
เราไม่เลือกแล้วเราแล้วคือได้
อืม
มันบ่ได้เลือกเน้นปนเอาบ่
ยังไง
ถามว่าไผเลือกเลา
เออ
ก็ไม่ได้เลือกแล้ว เอาละเอาละเอาละ
อืม โอเคพี่น้อง
เอาอย่าปิดซ่อง
ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามด้วยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน จั่งใดพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ